ด่านที่ห้าสิบหกรูปทรงไหนมีขอบมากที่สุดขอบอ่ะขอบหรือมุม เอ๊ อย่ามาหลอกเลขาคณิตก็เป็นหนึ่งในคณิตศาสตร์ถึงแม้ผมจะได้ศูนย์ สวัสดีครับทุกคนในวันนี้เราก็อยู่ในเกม brain out กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาต่อ map เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต่อ map เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันในฉากที่ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ กันนะครับมาเรามาดูกันครับว่ามันจะกวนตีนแค่ไหนไปไปชมกันครับค้นหาสิ่งของที่สอดคล้องกันก็หมายถึงว่าค้นหารูปเหมือนใช่นะ อันนี้ดูตามสีจะง่ายกว่า อ่ะปลา easy เออไอใบใบผ้าผ้าสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหัวใจผ้าผ้า คือดูตามสีเอาจะง่ายกว่านะหัวใจอ่า ที่คาดผม ที่ดูสามเหลี่ยมเหมือนพิซซ่าอ่า ที่เหมือนผ้าปิดปากอ่าฮะ อ่านี่เหมือนที่เป็นเป็นแก้วน้ำใช่ไหมอ่าฮะอ่าแง่งแง่งนะ อันที่เป็นไอ้หยึกหยุยหยึกหยุยหยึกหยุยอยู่ตรงขากางเกงตอนมันเยอะชิ้นมันก็หาง่ายนะตอนนี้ยังเหลือเทียนกับไอ้ที่มันเหมือนเรือใบยังหาไม่เจอเอ้ยมีตรงไหนวะ ไอ้เทียนเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่โซนกลางๆนะผมว่าเพราะว่าสีมันออกโทนส้มๆใช่ไหมอ่าผมเจอเรือใบแล้วนะครับมันอยู่ตรงต้นไม้นี่เองแหม โอเคที่เหลือปัญหาอยู่แค่อันเดียวก็คือเทียนนะ โทนสีส้มๆหรอชิบหายหายากกันเว้ยเฮ้ยเพราะมันเหลือรูปเดียวแล้วหายากมากเลยนะเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเอาดิอย่างเงี้ยมันต้องใช้วิธีการนี้จิ้มแม่งรัวๆจิบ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  โอ้โห มันอยู่ตรงกลางฉากเลยปะโถ มองยากมากเลยนะยินดีด้วยฉลาดเหมือนเชอร์ล็อกโฮมแต่บอกแล้วไงให้เรียกผมว่าโคนันกุ ด่านที่สี่สิบสองพระเจ้าช่วยรับนั่นกันไปแล้วรีบเรียกโซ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 หรือซูซูวะ <laughs> ให้ตื่นเร็วอืมอ่าถ้าจะเรียกให้ตื่นเนี่ยมันมีนาฬิกามีหมามีแมลงมีค้อนเนี่ยจริงๆแล้วอะไรอะไรมันก็น่าจะทำให้ไอตัวซูซูเนี่ยตื่นได้นะแต่ผมว่าที่มันมีประตูนี่เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ซูซูตื่นได้มากสุดนะเพราะว่ามันต้องมีแม่มันซ่อนอยู่แน่ๆเลยถ้าเราเปิดประตูมาล่ะ ปอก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  นี่ไง ยินดีด้วยคุณแม่เข้ามาปลุกซูซูแล้วบอกแล้ว หลอกผมไม่ได้หรอกด่านที่สี่สิบสามหากหนึ่งเท่ากับห้า สองเท่ากับสิบห้า สามเท่ากับสองร้อยสิบห้า สี่เท่ากับสามพันสองร้อยสิบห้าถ้างั้นห้าเท่ากับเท่าไหร่อืมเดี๋ยวนะถ้าเกิดจะคิดตามตรรกะเนี่ยคือมันเพิ่มแค่แค่สี่มันก็รอบไป สามพัน กว่าใช่ไหมแล้วห้ามันก็ต้องเกินโอ้โหไปไกลดิแต่นี่ตัวเลือกมันมีไม่ถึงนะอืม อ่าผมรู้ละ ถ้างั้นห้าต้องเท่ากับหนึ่งเพราะไอ้หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับห้าใช่ไหมเออตอบผมไม่ได้หรอกลองดูสิ ป๊าบ <laughs> บอกแล้วเรื่องคณิตศาสตร์อ่ะไว้ใจผมได้เลย <laughs> ยินดีด้วยโอ้ทักษะเชิงตรรกะไร้กาจจริงๆอืมด่านถัดไปด่านที่สี่สิบสี่แก้วน้ำอันไหนจะเต็มก่อนกันอือฮึถ้าเปิดน้ำลงมาปั๊บมันจะไหลไปเบอร์หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ไหลไปเบอร์สามถ้าเอาตามจริงแล้วคือเบอร์สามต้องเต็มก่อนเบอร์สามแหละเอ้าเบอร์สามไม่ใช่เหรอ ไม่อะอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเล่นแง่แน่เลย เอ่อแม่นี่ไง เบอร์หนึ่งมันเลื่อนออกมาได้เว้ยทีนี้เนี่ยถ้าน้ำไหลใช่ไหมน้ำไหลมาป๊าบเบอร์สี่จะไวที่สุดเพราะว่าเบอร์สี่มันท่อตรงเลยปุ๊บอย่างเงี้ยเออมันมันปุ๊บเบอร์สี่ แน่ ยินดีด้วยน้ำไหลตรงไปในที่ต่ำเคลื่อนย้ายไม้ขีดหนึ่งแท่งได้ตัวเลขสูงสุดเป็นอ่าอันเนี้ยผมเคยบอกไปไอ้ไอตอนฉากเก้าอี้อ่ะที่เลื่อนไม้ขีดเก้าอี้ผมบอกว่าผมนี่สตรองมากเดี๋ยวค่อยดูสามร้อยหกสิบเก้าถ้าเลื่อนหนึ่งไม้เอาหลักพันได้ไหมไม่ได้ได้เก้าร้อยห้าสิบเก้าเหรอได้มากกว่านั้นไหมไม่มากสุดตอนนี้ที่ผมคิดได้คือเก้าร้อยหกสิบสามอือฮึมีมากกว่านั้นได้ไหมหกสิบห้า หกสิบห้าคือสูงสุดตอนนี้แล้วเก้าร้อยหกสิบห้าลองกรอกดูนะเก้าร้อยหกสิบห้าถูกต้องไหมก็คือเลื่อนไอตัว เลขเก้าตัวท้ายสุดไปข้างหน้าอ่ะฮะ ยืนยัน บอกแล้วบอกแล้วครับเรื่องเลื่อนไม้ขีดบอกผม <laughs> ยินดีด้วยไม่เร็วเลยจอมฮาอะไรคือจอมฮาด่านถัดไปด่านข้อสี่สิบหกข้อง่ายๆหน่อยทำให้เป็นสมการเท่ากันโอ้ตัวเลขอีกแล้วนะท้าทายผมเหลือเกินเดี๋ยวไม่มีให้กรอกคำตอบนี่หว่าคือมันต้องเล่นการขยับเล่นแง่อย่างเงี้ยไอ้นี่มันร้ายนะ <laughs> นี่ไง เลื่อนได้จริงๆด้วยหนึ่งบวก ศูนย์จุดเจ็ดบวก ศูนย์จุดสาม ตอนนี้ได้สองอ๋อเอานี่ไง อย่ามาเล่นแง่กับผม ยินดีด้วย <laughs> ฉันบอกแล้วเด็กประถมยังทำได้เลยด่านที่สี่สิบเจ็ดทอมจะทำให้เธอสนใจได้ยังไงนะโอ้เด็กสายเปย์นี่หว่าถ้าทอมเอาอะไรนะตึกให้เธอใช่ไหมเธอก็อาจจะชอบก็ได้ให้เงินเธอก็อาจจะชอบได้ให้เพชรก็อาจจะชอบให้รถจะชอบเออผมว่าอืมแล้วทำไมทอมมันตัวกระตุยด้วยวะสนใจเหรอเป็นเด็กเลวดึงกระโปรงได้ไหม อ๋อเป็นเด็กเลวดึงขโมยกระเป๋า นี่ไง <laughs> เฮ้ย มันเร็วจริงๆด้วยว่ะ <laughs> ยินดีด้วยเอ้ยโอให้อะไรไปก็เธออาจจะชอบแล้วแต่ความชอบเธอนะถ้าขโมยกระเป๋าเธอมาเธอต้องไล่ตามมาแน่นอน <laughs> ถัดไปเกมนี้มันไม่ใช่เกมสำหรับคนคิดดีอืมผมเลยเล่นได้การที่สี่สิบแปดตามหาเอเลี่ยนอ่าฮะเอเลี่ยนเหรอถ้าเอเลี่ยนมันมาตอนกลางคืนก็ต้องดับพระอาทิตย์ก่อนป่ะ พระอาทิตย์ดับได้ไหม ปุ๊บปุ๊บพระอาทิตย์ดับไม่ได้นะเอเลี่ยนอยู่ในดาวเหรอเอ้ยอยู่ในยานเหรอ เอาก้อนหินโยนใส่ยานเอเลี่ยนเดี๋ยวเอเลี่ยนจะได้โผล่มาดูเออ อ่าตรงก้อนหินล่างสุดอะครับผมว่ามันมีขาอะไรแปลกๆซ่อนอยู่นะถ้าเกิดเอายานเนี่ย มาฉายแสงใส่พิบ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 อย่างนี้เอเลี่ยนอาจจะโผล่ตัวมาก็ได้ใช่ป่ะเออ ไง จินตนาการสำคัญกว่าความรู้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ <laughs> ยินดีด้วยเอเลี่ยนถูกยานบินเอาตัวไปแล้วด่านที่สี่สิบเก้าจับรางวัลใหญ่ให้ได้ จับรางวัลใหญ่ได้อืมเอ่อ กระชักเกลือเหรอ กระชักเกลือถ้าเกิดว่าผมไม่กดเริ่มแล้วผมไปจิ้ม หมุนเลยอย่างนี้ได้ไหม เอ้าผ่านเลยเหรอ อะไรวะ ยินดีด้วยได้รับรางวัลใหญ่อย่างนี้ก็ได้เหรอไปน่าจะไปด่านที่ห้าสิบทิศทางนี้ไม่ถูกมั้งลองแก้หน่อย เอ่อ มันให้หมุนเหรอผมว่าลองหมุนจอไหม อ้าว งี้ก็ได้เหรอ อืม <laughs> ใช่แล้วหมุนอุปกรณ์ก็ได้แล้ว Genius Genius ด่านที่ห้าสิบเอ็ดด้านล่างมีมันฝรั่งทอดอยู่กี่ถุงถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่ามีหกถุงใช่ไหมจริงๆมันอาจจะซ่อนอยู่ปะ ลองนี่ไงฮะ แต่อาจจะไม่ซ่อนอันเดียว อืมอืม อืมอืม อันแน่เห็นไหม บอกแล้วไอ้นี่มันอันแน่นี่มันลาย อันแน่เจออีกอันนึงแล้ว อันนะ มีทั้งหมดสี่ สาม สามสิบอัน ยืนยัน easy อ่ะ ยินดีด้วยบางสิ่งที่มองเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอนะต้องตั้งใจหา อืมด่านที่ห้าสิบสองตามหาแพนด้าโอ้โห เกมแบบเหมือนพวก Photo Hunt อีกแล้วนะแม่ง เอาจริงแม่งตาลายมากอ่ะเอ้ยแต่ผมเห็นแล้วว่า <laughs> นี่ป่ะตรงด้าน เอ่อสองนาฬิกาสองนาฬิกาทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ยเฮ้ยไม่สองนาฬิกาของทุกคน ของรูปสิเออนี่ไงตรงนี้ตรงนี้จิ้มไปดูไง เฮ้ยบังเอิญเจอเฮ้ยยินดีด้วยเจ้าจอมซนตัวน้อยรัฐไปด่านที่ห้าสิบสามโลกย้ำคิดย้ำทำทนไม่ไหวแล้ว อะไรคือโลกย้ำคิดย้ำทำ มีเอ่อบ่อน้ำมีน้ำแล้วมีสีที่เปื้อนๆอยู่แล้วมีแปรงมันหมายถึงอะไรอ่ะย้ำคิดย้ำทำให้เอาแปรงเหรอ ไม่ใช่นะให้ล้างให้ล้างเหรอ อะไรคือย้ำคิดย้ำทำหรือว่าการย้ำคิดย้ำทำของมันคือการที่เราให้ กดจิ้มรัวๆๆๆๆเออแบบทนไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วอย่างนี้เหรอไม่ไหวแล้ว อืม ยินดีด้วยโอเคในที่สุดก็สะอาดแล้วอ๋อคือการที่เราเอาไปจิ้ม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 มันไปลบสีที่บ่อน้ำ <laughs> เลยผ่านนั่นกันเหรอเออทำไปได้เว้ยด่านถัดไปด่านที่ห้าสิบสี่กดภาพส้มสามครั้งจากนั้นค่อยกดภาพเขียวอย่างรวดเร็วห้าครั้งให้ทำตามเหรอ ภาพส้มก็อันนี้เหรอ สามครั้ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าอ่า คือตอนที่จะกดอ่ะมันบอกให้กดเร็วใช่ไหมจริงๆแล้วสีตรงภาพเขียวมันเปลี่ยนเว้ยเอออาจจะต้องแบบเป็นจังหวะนิดนึงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สี่ห้า เพิ่งอ่านมาหลอกดาวได้นะ อืม ยินดีด้วยเฮ้ ฉลาดขึ้นไหมล่ะอย่างน้อย ก็ทันแกละอืมไปด่านถัดไปด่านที่ห้าสิบห้า ทำฝันให้เป็นจริงได้ยังไงเออมีชั้นหนังสือนาฬิกาแล้วก็มีตะเกียงถ้าคนดีๆคงอาจจะแบบเฮ้ยหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเออศึกษาเล่าเรียนฝันปลายทางจะได้เป็นจริงแต่มีตะเกียงอย่างเงี้ยผมนึกถึงจินนี่ก่อนเลยนะเออลองถูตะเกียงดู เนี่ยจินนี่ให้ขอพรว่ะ มีเวลาด้วยนะเที่ยวรอบโลกมีกระท่อมหนึ่งแห่งตรงริมสาบแตกฉานทุกภาษาเฮ้ยลองเอาแตกฉานทุกภาษาดูสิ เอาเอ้ยขอได้หลายข้อว่ะ ขอแม่งทุกข้อเลยเอ้าไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเอ่อหรือว่ามันให้คิดแบบปุถุชนคนทั่วไปวะแง่หนังสือจริงเหรอ ไม่ได้นะ งั้นต้องถูตะเกียงใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่อ่ะมันเหมือนเดิมนะงั้นผมลองไปอ่านหนังสือก็ได้ อุ้ย ฝันที่เป็นจริงต้องอ่านหนังสือด้วยครับเพราะความรู้คือพลัง อย่าไปถูตะเกียงล่ะมันไม่ได้อะไรหรอกได้แต่ตะเกียงมันสะอาดแล้วถัดไปด่านที่ห้าสิบหกรูปทรงไหนมีขอบมากที่สุดขอบอ่ะขอบหรือมุมอืมวงกลมป่ะวงกลมมันคือโอ้โห infinity เลย เอ๊ อย่ามาหลอกเลขาคณิตก็เป็นหนึ่งในคณิตศาสตร์ถึงแม้ผมจะได้ศูนย์ยินดีด้วยทรงกลมมีขอบไร้ที่สิ้นสุดหรือว่าทรงกลมไม่มีขอบปัญหานี้แหละ อะไรคือปัญหานี้แหละด่านถัดไปด่านที่ห้าสิบเจ็ดลองอีกครั้งคุณช่วยใครก่อนเฮ้ยด่านนี้มันเคยเจอกันคล้ายๆกันในคราวคลิปที่แล้วนะที่แบบจะช่วยใครก่อนระหว่างแม่กับแฟนเออแต่ในรอบนี้เนี่ยคือมันมีไอเด็กหลับฝันอยู่ดังนั้นเราอาจจะต้องตอบว่าไม่ต้องช่วยใครหรอกเพราะมันฝันอยู่ใช่ไหมเราต้องลองปลุกมันดูก่อนจิ้ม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 เอ้าไม่ตื่นว่ะ เอ่อลองแบบเขย่าตัวไหมเฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่นอย่างเงี้ยฮะเงี้ย เป็นแน่ๆยินดีด้วยตื่นเถอะคุณคุณมีแฟนที่ไหนกัน ถึงผมจะไม่มีแฟนแต่ผมก็มีพวกคุณอยู่นะครับ นี่ ด่านถัดไปอย่าโมคิโมด่านที่ห้าสิบแปดหาคำตอบจากการคำนวณนี้หนึ่งบวกสองเท่ากับยี่สิบเอ็ด สองบวกสามเท่ากับสามสิบหก สามบวกสี่เท่ากับสี่สิบสาม สี่บวกห้าเท่ากับเท่าไหร่เอ้ยเลขใหม่แล้วตั้งสมการสินะอืม อืมหรือว่ามันจะกวนตีนโดยการบอกสี่บวกห้าเท่ากับเก้าไงเออจริงป่ะสี่บวกห้าเท่ากับเก้าตกลง ยืนยัน เอ้าไม่มีสมการอะไรเลยเหรอ ยินดีด้วย <laughs> ข้างหน้าก็ทำเข้าใจไปแบบนี้แหละ โอ้โห เกือบนึกไปยากแล้วนะ นัดไปด่านที่ห้าสิบเก้า ชูดให้โยนบอลลงไปเหรออุ้ยจับบอลไม่ได้นะจับบอลไม่ได้แล้วก็จับตะข่ายก็ไม่ได้หรือว่าให้ นั่นไง ให้เอียงโทรศัพท์ผิดด้วยนะครับทุกคน ชูดชูดชูดลงไป อันแน่ ยินดีด้วยบอลสามแต้มอันแน่ ผมไม่เก่งกีฬาผมไม่เก่งกีฬา ด่านถัดไปด่านที่หกสิบปลุกหมูน้อยโอ้โหไม่มีผีเสื้อปุ๊บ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 มีเนาะหมูน้อยหลับอยู่นะผมคิดว่าถ้าเกิดเอาผีเสื้อมาแหย่จมูกหมูน้อยมันอาจจะตื่นก็ได้นะหรือว่าเป็นเป็นภาพที่โหดร้ายหมูกินผีเสื้อเข้าไปแล้วตื่นวะ <laughs> ลองดู ไป อุ้ย ไม่ได้นะหรือว่าจะใช้มุกเดียวกับคนที่แบบเขย่าเขย่า เออเขย่าก็ไม่ได้นะเอ๊ะปลุกหมูเหรอเอาผีเสื้อไปตรงหางเออมันจะได้คันหาง ไม่ได้นะเอาผีเสื้อไปไว้ตรงจมูก มันจะได้แบบหายใจไม่ออกแล้วก็ ตื่นแอ เอาไม่ใช่แฮะไอ้เจ้าหมูนี่มันไม่ยอมตื่นสักทีนะหรือว่าเราลองอุดจมูกมันดูไหมเออหายใจไม่ออกก็ต้องตื่นมาแล้ววะใช้นิ้วอุดมันเนี่ยแหละเออ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าแดงแล้วว่ะหน้าแดงโอ้โห ยินดีด้วยใจร้ายเอาผีเสื้อมาทำหมูตกใจเหรอเปล่าเลยกูนี่แหละเอามือปิดจมูกคอยหมูมันเออหายใจไม่ออกก็ต้องตื่นมา เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับหกสิบด่านเอ้ยไม่ใช่หกสิบด่านถึงด่านที่หกสิบเออในคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกริ่งจะติดกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งกันด้วยล่ะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันและในคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อด่านที่หกสิบเอ็ดถึงถึงแปดสิบ ให้ดูกันเฮ้ยแล้วบอกว่าเก่งสุดคำนวณ <laughs> เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปละครับบ๊ายบาย